เกิดครบรอบกี่ปีนะ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบนะเยอะนะ
ครับ
<laughs> เยอะนะแปดสิบนี่นะ
ครับผม
นามสกุลอะไรนะ
สิริพงษ์ไพบูลย์
สิริพงษ์ไพบูลย์
สิริพงษ์ไพบูลย์ สิริพงษ์
ผมเป็นตำรวจตชดครับ
อ๋อสิริพงษ์ไพบูลย์
ยศร้อยตำรวจเอก
ตชดเอ๊ะเมื่อวานนี้ก็มีตำรวจมาทำบุญเขาเขาเขาย้ายมาแบบอ่าพันอ่าพันเอก พันเอกอ่าอ่า ปทุมพรปทุมมานปทุมยา
ค่ะ
เมื่อวานนี้
มาวันนี้ แกเป็น
สิสิริพงษ์นามจะ
ผู้กอง
โอ้เป็นผู้
ร้อยตำรวจเอกเลย
โอ้สิริเอ่อ
สิริพงษ์ไพบูลย์
ดวงไพบูลย์สาธุสาธุต่อสาธุสาธุ
รอตอ เจ้านายว่าจะให้ในพันหรือไม่ให้ครับ
ร้อยเอก ลูกสาวก็มาทำบุญประจำเลยนะคุณโยม
<laughs>
ชมพูสรินทร ชานุมนวาที ลูกสาวคนเล็กด้วย
ไม่ว่า
เราไปนั่งกวาดน้ำ
คุณตานั่งโซฟาแปดสิบเนาะปีนี้
แปดสิบปี
โอ้ สาธุสาธุวันนี้เป็นวัน วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจเอกร้อยเอกร้อยตำรวจเอก ชัยชัยกฤษชัยฤทธิ์ ชัยฤทธิ์ สิริพงษ์ไพบูลย์ได้มาทำบุญในโอกาสเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ แปดสิบ ปีพอดี อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อเพชรเจ้าใหญ่อินแปลงจงปกปักรักษา ร้อยตำรวจเอก ชัยฤทธิ์สิริพงษ์ไพบูลย์ขอบารมีหลวงพ่อเพชรเจ้าใหญ่อินแปลงจงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิศาลาติการทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุกังคุณกังคุณจากแปดสิบปีแล้วก็ขออายุยืนยาวนะเพิ่มเพิ่มเพิ่มทุกปีทุกปีทุกปีก็แปดสิบก็เป็นเพิ่มเป็นเก้าสิบปีเก้าสิบปีก็เป็นร้อยปีร้อยสิบปีก็เป็นร้อยสิบปีเลยนะที่ให้พอนี้ไปมาได้นะลูกตา ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนโตสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพินิโยวิวาจันโทสัมมาโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกามยุโกภวะอภิวาทนาสีเดสเนจัง พุทธามจายโนจัตตารโอ ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ เยี่ยมคุณแม่